หาดแม่รำพึง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวหันไปดูทางโน้นดีกว่า หันไปดูทะเลทะเลกันดีกว่าเนาะ รอข้ามถนนนะจ๊ะทุกคน ว่ามันจะมาชนกูไหมตาเฒ่าเนี่ย เดี๋ยวข้ามข้ามข้าม เดี๋ยวข้ามอันนี้กันนะ โอเค นี่บรรยากาศ หาดแม่รำพึงวันนี้ วันไหนๆก็เหมือนกันเนาะ นี่เขาจะมีแบบโรงแรม VIP นะ ใครอยากมาชมมีร้านมีอะไรพวกเนี้ย มาพักได้นะคะ บรรยากาศ ส่วนก็คือจะเป็นทะเล
Пойдем вещи
ผู้คนมากมายจ้า เราก็จะมาดู นี่มีร้านกาแฟด้วยนะ เมื่อกี้ก็มานั่งกินแล้วหนึ่งแก้วจุกๆ พร้อมกับวิวฝรั่งทั้งหลายแหล่ ร้านนี้เลย Yellow Resto นะคะ นี่อาหารฝรั่งก็เยอะเนาะ เจ้าของร้านน่าจะมีเมียเป็นคนไทย โอ้ นี่คือภาพบรรยากาศข้างทาง เอาให้ดูนะคะนี่บรรยากาศเขาจะมีห้องพักให้นะคะ ชื่อโรงแรมอะไรนี่ คอนโด คอนโด VIP คอนโด ก็คือตรงหาดแม่รำพึงเลยเนาะ ได้เที่ยวได้ เดี๋ยวมาชมภาพบรรยากาศกันนะจ๊ะ อันนี้คือเขาจะมีแบบว่าให้ปั่นจักรยานด้วยนะ นี่เขาจะมีถนนตรงนี้ให้ปั่นจักรยาน เดี๋ยวกำลังจะมาที่รถ มีแต่รถคนรวยทั้งนั้นเลย มาเที่ยวทะเล โอ้ ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ส่วนเรานั้นมาเอารถเรา เดี๋ยวจะเอารถเอาของก่อนนะ นี่ก็คือรถสำหรับท่องเที่ยว มีเขาเรียกอะไร มีที่นั่งส่วนตัวมาเนาะ ประหยัด ประหยัดค่าที่นั่ง แต่ว่าไปจ่ายค่ากาแฟแทน เดี๋ยวเอาของในรถไปเที่ยว นี่ วันนี้เราจะเอาโน้ตบุ๊กมาทำงานด้วย ดู เหมือนขยันนะ เปล่าหรอก เดี๋ยวมาเอาอีกรอบดีกว่า เพราะของเยอะ อย่าเพิ่งเมาหัวนะทุกคน เก้าอี้นี่ก็อยากกางตั้งแต่ตอนนี้ ทุลักทุเลเหลือเกิน เดี๋ยวชมทะเลรอไปก่อนนะ เราก็จะมาขนของเราก่อน เรามีโต๊ะพอดี นั่นเขาคนไทยเหรอ มีแฟนแต่เรานั่งตรงนี้นะ เรามีโต๊ะส่วนตัวก็คือตรงนี้ โอเค อุ้ย เดี๋ยวทุกคนดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปขนของแป๊บหนึ่ง ตั้งได้ไหมเนี่ย จะคว่ำไหมอะ สรรหา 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 ดูภาพบรรยากาศไปก่อนนะคะ ตีลังกาไหม ร้อนเหลือเกิน เป็นไงบ้าง สวัสดีค่ะ 26 คน